การฟื้นฟูทำให้หัวใจนั้นรักพระเจ้า มากขึ้น และพร้อมที่จะยกโทษให้กับทุกคนที่ทำผิดต่อเราได้ ให้อภัยได้ วันนี้เรายกโทษให้อภัยไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรายังไม่เผชิญนะครับความรักของพระเจ้าที่แท้จริง เมื่อคนที่ซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าอย่างมาก เขาเหล่านั้นพร้อมเสมอนะครับที่จะยกโทษให้กับทุกคนที่ทำผิดเพราะการที่เราไม่ยกโทษ มันเป็นอะไรครับอุปสรรคนะครับขัดขวางชีวิตของท่านในความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับพระเจ้า หลายครั้งชีวิตของเรานั้นติดอยู่กับบางสิ่งไม่สามารถหลุดไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ให้อภัยเราไม่ยกโทษ ชีวิตหลายคนไม่เปลี่ยนนะครับใช่ไหมครับเราพยายามดิ้นรนแล้วแต่มันไม่หลุด เพราะมันมีการไม่อภัยนั้นที่มันฝังเป็นรากเป็นความขมขื่นอยู่ในใจของท่าน การฟื้นฟูนะครับจะทะลุทะลวงทำให้อะไรนะครับเราสารภาพกับพระเจ้าเราให้อภัยกับทุกคนได้เอเมน การฟื้นฟูทำให้เกิดการตอบสนองที่จริงจังและกระตือรือร้นต่อพระเจ้ามากขึ้นวันนี้คริสเตียนผมเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกำลังบอกว่า ถ้าพี่น้องเห็นดีๆนะครับนักศึกษาแค่สามสิบคนนะมานมัสการเห็นไหมห้องประชุมใหญ่มาก บ่งบอกอะไรครับนี่คือมหาวิทยาลัยคริสเตียนนะนี่คือโรงเรียนพระคริสตธรรมแอสเบอรีนะครับใหญ่นะครับระดับโลกนะมีอาจารย์ศาสตราจารย์ปริญญาเอกเป็นร้อยๆนะครับ ท่านเห็นอะไรเกิดขึ้นไหมแต่คนมาประชุมนมัสการสามสิบ มันบอกอะไรครับว่าจิตวิญญาณ ความกระตือรือร้นของคนแม้แต่อาจารย์หายไปน้อยมาก พระเจ้าจึงอะไรครับหรือฟื้นการฟื้นฟูนี่แหละ เพื่อให้กลับมาจริงจังกับพระเจ้า เวลานี้นักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยมากมายนะครับเข้าไปเต็มห้อง มาสารภาพมาร้องไห้มาแสวงหาพระเจ้า กลับมามีชีวิตกลับมามีความเชื่อกลับมามีความหวังกลับมามีความกระตือรือร้นนะครับในพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นี่คือประโยชน์ที่เราเห็นชัดมาก เอเมน